ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า TikTok ของเรา ตอนนี้เรามาอยู่หน้า TikTok ของเรานะ วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรดันเหรอ วันนี้ผมก็จะมา reaction อ่ะโอเค ฮัลโหลพร้อมแล้วก็ไปกันเลยสิฟ้า แล้วเนี่ย What the fuck? <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆนะ ผมชอบดูคลิปแนวนี้เว้ย แม่งกูชอบดี เออ มันตลกเว้ยนะ แม่งมั่วชิบหาย <laughs> ไปต่อเลย นี่อะไร เออ เออ Let's go อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่ เลย อะไร เอาใหม่เอาใหม่ กูชอบเสียงแม่งดีว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยหน้าอย่างเหี้ยเลย มึงดู เฮ้ย อะไรเนี่ย What the fuck? เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ดูนี่ดูนี่ แม่งถ้าแม่งเป็นของจริงโหยเหี้ยตายเนี่ยมึงอ่ะ ดูซินี่คืออะไร นี่คือมีของ มันอ่านว่ามี เออมันอ่านว่ามี จริงมันต้องมีมไม่ใช่เหรอ นี่มันเรียกว่ามีมได้ด้วยเหรอ เอาก็แค่แบบก๊อปรูปอะแล้วก็มาแปะตัวหนังสือมันก็กลายเป็นมีมแล้วเหรอ แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย อยากแข่งรถกันแล้วก็ อารมณ์เหมือนเด็กแถวบ้านกูเลยว่ะที่แม่งแบบป.2 ป.3มันขับรถเป็น เออช่างเถอะ อะไรเนี่ย What the fuck? เหี่ยว อ้าว เนี่ยตกใจหมด <laughs> คืออะไร
ดวงดาว
แล้วเนี่ย
ประกาย
เพลงมึงเหรอไอ้สามจี
ทอแส ง
ใช่
จะรักแรงยามมืดมนบนฟ้า
เอาไอ้เหี้ยมึงเหยียบมือตัวเองทำไมวะมึงไม่เจ็บมึงไงใช่ไหมมึงเหยียบมือตัวเองทำไม ไอ้เหี้ย ไม่เจ็บมือหรือไงเนี่ย กูว่าแม่งเจ็บแน่นอนดีมบาร์โค้ดยังบอกว่าเจ็บเลยคอนเทนต์อะไอ้น้องฮ่าฮ่าฮ่าปึกอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่เล่นเว้ย ไอ้สัตว์ ไม่กูไม่เล่นกูไม่เล่นไอ้สัตว์เดี๋ยวช่องกูโดนบินไอ้สัตว์ไม่เอานะ
ทางลุงตู่แน่เลย
เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
1 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่วะ โอ้ศูนย์นี่
ส่งฮอนครูไป กูใส่หูฟังกูหูแตกไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคไปต่อกันเลย อ้อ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  อ้อ เหี้ยตายหาแล้วกู เลือดเป็นพุง
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼，热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。
เช้า ดูไปดีเด็กเทียมใบตู้เรื่องร้อง ยันนารูโตะ อะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยดูนารูโตะนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ แต่วันพีซไงอาริเกโดตูยูโบ อาริดาตูเบ อันนี้แม่งเป็นมีม แม่งดูหน้าแม่งนี่ แค่เด็กติดเกม เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย ไปต่อเลย ไอ้ วันนี้มีเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งเอาอะไรให้กูดู ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์
他中风了。
แม่งแปลว่าอะไรฮะเจ็บเฟิงเหรอแต่กูชอบหน้าแม่งว่ะไอ้สัตว์มึงชักได้ ไอ้เหี้ยกูเอามือทุบโต๊ะเลยเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้ชงชิงช้างจึงช้างยุงช้างจึงชิงช้าง
This is what happened in a Halloween store, OMG.
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงคือเทพเจ้าเว้ยคือพระเจ้าจีสัตว์ เจ้าจีสัตว์ <laughs> กูรู้สึกว่ากูเริ่มดูไปแม่งก็ น่าเบื่อวะแม่งไม่เริ่มหัวเราะแล้ววะ
เอาเลยครับ เต็มที่ เอาตีน ย่ำหน้าหาเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ยตำรวจยิงผู้ร้ายหมอรักษาผู้ร้ายจนหายดีศาลตัดสินให้ประหารชีวิต แล้วหมอ แม่งใช่เลยหมอกูรักษาเต็มที่แล้วมึงอยากเอาผู้ร้ายไปประหารอีกไอ้สัตว์เอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย กะลีน่าฟรีควายแห่งกลางกอบ
Oh shit. Here we go again.
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
Super Idol。
อะไรอ่ะ เออจอห์นซีนา
คนซื้อขวดมีไหมแถวเนี้ย
อ้า
ซื้อขวดมีไหมแถวเนี้ย
สัตว์เดี๋ยวเอ้ยมึงเอาเหี้ยอะไรมาให้กูอีกแล้วเนี่ยไม่นะกูไม่เล่นอันนี้กูไม่เล่นดิค่ะ
เฮ้ย เฮีย เฮ้ย มึงให้อะไรกูดูเนี่ย
ใช่มึงเอาอะไรให้กูดูใช่ไอ้ TikTok มึงเอาหาอะไรให้กูดูวะใช่เลยใช่ นี่อะไรเนี่ย What the fuck มันเดือ ไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สติ
ไม่เอาไอ้สัตว์กูไม่เล่นอันนี้ใครเนี่ย อันนี้
เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
จอบร้อย ผมรู้จักอยู่
คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ใช่ถ้ากูเป็นแบบนี้ต่อไปกูจะเป็นบ้าจริงแล้วนะ <laughs> What the fuck เออหยิบมาไหมไอ้ทุบหัวแม่ง
Kanang pasiplat mo di.
<laughs> ไอ้เหี้ย เดินนั้นใช่ไหมเดินนั้นแม่ง มาอย่างไรเดินนั้นแม่งอย่างไร เดินนั้นแม่งหลอนว่ะ <laughs> โอ้ my god god อะไรเนี่ย สัตว์เอ้ย
Entonces, hipotenusa es igual a raíz cuadrada de cateto más
อะไร เนี่ย หูกูจะแตกไอ้สัตว์หูกูจะแตกไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยหูกูแตกแล้วหูกูแตกไอ้สัตว์เอ้ย
ปั้นหุ่นแบบจองกุ๊ก
สัตว์เอ้ย
ไม่ได้เจอนานตัวใหญ่เนี่ยรูปหัวเนี่ย
อะไรเนี่ยเป็ดโอ้น่ารักจัง
ดูด้วยดูด้วยอย่าดูอย่าดูเขาเล่นหน่อย
เป็ดน่ารักเป็ดน่ารัก
ยัง อย่าดู
เอ้าไอ้ห่าตีหัวมันทำไม
De Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
นี่อะไรอะ แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้ my god
Gol, gol,
ไอ้สัตว์แบบนี้ก็ได้
De Xavi més cap a
เฮ้ยที่พีคที่สุดก็คือ มึงยิงไม่ให้เข้าประตู
Per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol,
เอาใหม่เอา ใหม่ดูใหม่ดูใหม่ เมสซี่ เมสซี่เมส ซี่เมสซี่ ตบทุบเออ อย่างนั้น แหละ เอออย่างนั้นแหละ ตบตูด แล้วก็
gol, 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 gol.
ยิง
De Xavi.
ไอสัตว์ไม่เข้าประตู
You already know who it is.
อะไรเนี่ย
It's your boy.
โอ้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 มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ เพราะผมกดหยุดคลิปให้แล้ว อะไรเนี่ย ชื่อ ฟังฟัง <laughs> กูชอบ กูชอบจริงๆ กูชอบ ชอบมาก Cat in America Cat in Mexico Cat in China Cat in the hood
Meow meow.
เมียวเมียวอเมริกา แล้วมันก็เป็นเพลงได้เลยนะ ไม่ มันไม่สมควรเป็นเพลงแบบนี้เว้ย แม่งสมควรเป็นเพลงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ว้าวเกเจอ
लुका माल चाल रे।
อะไรเนี่ย
हेलो लुका।
ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ละคลิปนี่มันอะไรกัน แต่ละคลิปมันอะไรกัน อ่ะ
Hey, let me get a minute. Hey, let me get one too. Hey, let me hold him.
อะไรเนี่ย
Yeah, man, right there. What the dog doing?
โอ้ โอ้ my god
Hey, let me get a minute.
โอ้ my god
Hey, let me get one too. Hey, let me hold him. Yeah,
เป็นไปไม่ได้
right there. What the dog doing?
จีสัตว์สร้างหาอะไรมาเนี่ย สร้างหมาที่สามารถขึ้นบนสกูตเตอร์ได้ ท่านชาชาชาติ โอ้เฮือเฮือ power infinity โอ้โหเฮียพลังนี่มันอะไรกันเฮียอะไรเนี่ย โอ้ my god <laughs> มั่วไอ้สัตว์มั่ว มั่วอีกแล้วไอ้สัตว์ มั่ว
My name is Gustav.
<laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กับช่อง TikTok ที่มีชื่อว่ามีมหับนะ ชื่อตามนี้ เราก็จะมาดูกัน ผมชอบดูนะ แม่งมั่วชิบหาย แต่กูชอบ เมื่อกัน
Oh my God! Oh my God!
ว้าว
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市。
โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำบ้างแบบนี้ ว้าว
My name is Gustav.
อะไรเนี่ย แมงมั่วหมดเลย โอ้โอ้
Is that anytime a random action
โลกติดบั๊ก ยาหลอนจังวะ โอ้
My name is Gustavo.
โลกนี้มันติดบั๊กเว้ย
Don't never buy no weed from the gas station.
แต่ อย่างไรอย่างไรกัน
Go to the gas station, bro.
อย่างไรกัน
What the dog doing?
<laughs> ว้าว ว้า ว
What the dog doing?
โอ้
My God, it's Albert Einstein.
ยอดไอสไตล์
It's Albert.
อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย